ยังไงกันคู่นี้โมเมนต์นี้ทำว้าวุ่นเลยค่ะแจ็คกี้ฉลองวันเกิดแบบแนบชิด feel แฟนกับหนุ่มหล่อคนนี้ค่ะ ยังไงกันค่ะคู่นี้สำหรับคู่ของสองสาวอารมณ์ดี แจ็คกี้ ชาเคอลีน กับนักแสดงหนุ่มปออันนบหลังล่าสุดนั้นแจ็คกี้ทำเอาหนุ่มปอถึงกับว้าวุ่นเลยทีเดียวค่ะเพราะแจ็คกี้ได้โพสต์โมเมนต์ภาพแนบชิดฉลองวันเกิดปออันนบซึ่งแจ็คกี้ได้เขียนแคปชั่นเอาไว้ว่าหนีกันยังไงก็ไม่พ้นค่ะมีความสุขมากๆพบเจอแต่สิ่งดีๆไม่ต้องเป่าเค้กคนเดียวแล้วนะหนูเตรียมไว้แล้วแค่รอนิดเดียวค่ะเรียกว่าจิ้นกันไปตามๆกันทั้งเพื่อนดาราและชาวเน็ตเช่นเดียวกันค่ะเรียกได้ว่าเป็นการปาร์ตี้วันเกิดแบบ feel แฟนมาก